รียนนะคะท่านก็จะได้รับแจกกลับบ้านแน่นอนนะคะ เอาไว้ให้ไวลูก
ไปเอามาดิ เอาของมาดิ เอาของลงมา
นะคะทั้งชายและหญิงสีส้มสีเขียวใส่
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะคะท่านใดที่อยากจะดื่มน้ำหวานน้ำเย็นกาแฟร้อนๆนะคะตรงนี้เราก็มีบริการนะคะเชิญน้องจอยนะคะน้องจอยจูเนียร์นะคะกองอำนวยการต้องการคุณนะคะ
ไปรอก่อนเร็ว ไปเข้าไปนี่เลยกองอำนวยการอยู่นี่
น้องจอยจูเนียร์อยู่ตรงไหนคะขอดูเงาเอวเลยค่ะขอเงาเอวน้องจอยหน่อยนะคะมาแล้วนะคะมาตามคำเรียกร้องเอาผู้งามๆมากเลยนะตัวมากผู้งามเลยผู้ปกครองมาฟังหน่อยฟังหุ่นฟังหุ่นฟังหุ่น
ไป เอ้ย
เป็นเกียรตินะคะมอบเหรียญให้ลูกหลานเรานะคะส่งตัวแทนมา3คนนะคะเราไม่ขอเยอะส่งตัวแทนมา3ก็1คนนะคะ
ไหนกองอำนวยการอยู่ไหน กองอำนวยการอยู่ไหนอ๋อนู่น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 ปะ
ครูเจี๊ยบแป๊บนึงนะคะ ขอประสานงานก่อน
ไป
สีเขียวชายไปทำการแข่งขันเปตองเดี๋ยวนี้ลูกอย่าเล่นหนีแม่เขาแข่งมาแล้วไปสีเขียวไปทำการแข่งขันเปตองสีส้มสีส้มน้ำป.1 ถึง 3นะคะ ไป
ปะ
พวกนี้ลอกค่อยบ่ได้
ประชาสัมพันธ์นะคะนักกีฬาเปตองนะคะระดับป .1 ถึงป .3 ทั้งสองสีนะคะให้เข้าไปสนามเปตองนะคะเพื่อทำการแข่งขันนะคะ
เดี๋ยว
เล่นเล่นเจนเล่นเล่นเจนมาจะใส่นอกเนาะ โอ้ห่างน้ำกลนกันมายินดีต้อนรับนะคะพี่น้องทั้งไหนเนาะ
มาจาก ยุทธเมืองสุรินทร์นะคะเยลลี่ยุทธ
ยินดีต้อนรับนะคะ มาลูกมาตัวแทนนักกีฬานะคะ
นักกีฬาลงสนามนะคะเดี๋ยวมันจะไม่จบเซต2ลูก เราแข่งฟ้ากับฟ้ากับฝนนะคะ ลูกๆก็เช่นเดียวกันรีบไปทำการแข่งขันรายการไหนที่ยังไม่ได้แข่งขันดำเนินการได้เลย1 ถึง 3ป.1 ป.3 ชายนะคะเปตองคุณครูแก้วครูนวิยารออยู่
ยินดีต้อนรับผู้ปกครองนะคะผู้มีอุปการะคุณนะคะโอ้ยมันคือยาหยิบมาเถอะเนาะเขาสิล่ำบ่อนรับตอนรับบ่อนนี่
ไปให้ไว
รถขายของเล่น ขายวัตถุ
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์นะคะโรงเรียนบ้านดอนแรกจินดาพิทยาคารขอต้อนรับนะคะท่านเป็น
ทั้งหมดค่ะ
ยูทูบเบอร์นะคะ
ยูทูบเบอร์บ้าน
มีชื่อเสียงถ้าดูใช่ใช่
เมืองสายน้อยเนาะคุณครูอ้อเนาะ
ดูช่องทางไหนก็จะเห็นนะคะพี่ยุทธเมืองสุรินทร์นะคะเยลลี่เมืองสุรินทร์
มี
เชิญ
ตัวเป็นๆมาให้ได้สัมผัสนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
เยลลี่ของเมืองสุรินทร์ นะคะ มีเพลงนะคะมีเพลง
อายะพงษ์ยะพงษ์ลูกหลาน
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
เดี๋ยวเอาข้างนอกก่อนลูกเพราะว่าจะมอบตรงเวทีนะคะ
พอดีพอดีเลยท่านมาได้มอบรางวัลนักเรียนพอดี
ได้เดี๋ยว
ยับบึ้งบุงอ้าวยับบึ้งบุง
ไปลูกของเราก่อนเดี๋ยวจะไปมอบตรงป้ายนะคะ
นักเรียนนั่งลงลูกนักเรียนนั่งลงเดี๋ยวพี่ยุทธเมืองสุรินทร์นะคะเดินทางมาถึงแล้วไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะทุกคนบ้านโนนทรายของเรานี่แหละ ก็ยินดีกับท่านด้วยนะคะที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
ได้ที่หนึ่งที่หนึ่งนะครับผมนะ โอเค
ไม่ใช่ว่า มันขึ้นอยู่กับความสามารถนะ ขึ้นอยู่กับความสามารถตอนแรกเห็นท่านเนี่ยคือ
ไปรอไปต่อแถวนะ เดี๋ยวพี่
ขายหมวกน่าจะขายหมวกมาเปิดเจอ ใช่ไหม
ลูกนักเรียนนั่งลงค่ะลูก
คนนี้
มาที่
ข้างหน้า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  ข้างหน้าข้างหน้า
เยี่ยมเยี่ยม
ข้างหน้า
ชมฟุตบอลต่อนะคะ
หันหน้าหันหน้า
มอบเหรียญก็มอบเหรียญไป
หันหน้าทางนู้นค่ะหันหน้าไปทางสนามนะคะเราจะเข้ากล้องกันทุกคนนะคะลูก ขอเชิญค่ะขอเชิญค่ะ ขอเชิญนะคะ
ไปนู่นบอก
เชิญ
ไปดิตัวเอง
เชิญค่ะเชิญค่ะ
โอเค
โชว์แบบไหนโชว์ทั้งสองสี มีเสื้อ
เดี๋ยว
มีเสื้อนะคะ
ให้พี่เยลลี่นึงนะคะคุณเจี๊ยบให้พี่ยุทธเมืองสุรินทร์ได้ถือไมค์ก่อนนะคะท่านจะมาแจกอะไรในวันนี้
คุณยุทธเมืองสุรินทร์นะคะท่านจะมามอบเสื้อ
นักเรียนมาเดินแรกขอบคุณค่ะพร้อมกัน
ขอบคุณ
ค่ะ ขอให้ร่ำให้รวยยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะขอให้ขายดิบขายดี นี่คือคนดีของเรานะคะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ เป็น จากเด็กน้อยบ้านๆเนาะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองก็ภูมิใจกับพ่อแม่ของท่านด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้ไปแจก
พอจะเรียนลงมาเนี่ย
โอเคไหม
เข้าแถวลูกเข้าแถวเข้าแถวจ้า เป็นแถวลูกเป็นแถวเข้าแถว
พี่ให้ทีละคน
เอาแจกเลยแจกเลยแจกเลย
เอาที่แถวเข้าแถวกัน ได้น้องเขาแถวนะ
แถวลูกแถว โอเค
โอเคได้ ทีละคนนะคนนี้ได้แล้วไปฝั่งนู้นนะครับ
ไปได้แล้วเอาไปฝั่งนี้ลูก
เดี๋ยวไม่เอาเอาแถวเดียวแถวเดียวลูกแถวเดียว
แถวเดียวหุบเข้ามาหุบเข้ามาแถวเดียว ได้ทุกคนได้ทุกคนใจเย็นๆครับ อย่าลืมขอบคุณพี่ด้วยขอบคุณครับ
อย่าชนกันลูกอย่าชนกัน
นี่เด็กน้อย โอเค ห้ามหายนะ
โอ้โหบีบีลูกนี้พักอกเลยไม่ธรรมดา น้องๆหนูเล็กๆคล่องแคล่วว่องไว นี่เกิดจากการฝึกฝนเท่านั้นนะคะ จะเก่งได้มันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนลูกนี้เกือบเป็นประตูยอดเยี่ยมมาก
เป็นอย่างกะโอหนูเป็นอย่างไอ้นี่นี่ว่า
ชน
ชนกันโอ้มันชนกันลูกเขาไม่ได้ตั้งใจเขาไม่ได้ตั้งใจเลย
ให้น้อง
ขอโทษเขา
ไป ไป
มีนาไปต่อแถวทำไม
ไหนมีนา มีนาไม่ต้องเอาเพราะมีนาได้แล้ว
ในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณยุทธเมืองสุรินทร์เป็นอย่างสูงยิ่งนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบว่าปลายปีนะคะเราจะได้เป็นเจ้าภาพ กีฬาตำบลนะคะคุณยุทธเมืองสุรินทร์นะคะเนื่องด้วยว่าเสื้อท่านสวยมากซึ่งเราก็เป็นสีชมพูนะคะคุณยุทธขาโรงเรียนเราเป็นสีชมพูถ้าท่านจะ อุปการะนะคะ เสื้อสีชมพูเด้อ
เอาอีกแล้ว
จ้า
ขออีกแล้วขออีกแล้วพ่อได้เป็นพี่น้องพอดอกว่าจัน
มาเป็นสภาพอีกแล้วบ่แม่นแข่งในซ่าบอกมันงามได้นี่ถ้าเขาได้ใส่สีชมพูอองตองเขาได้ใส่อวดเขาแบบจังสีแม่สีชมพูแม่ แบบโรงเรียนนี่มี15คนอันนั้นคณะกรรมการนี่เก้าเด้อค่ะเด้อ
เบาร้ายอย่ามาแจกเวลาเด้อ
ค่ะ บอกไว้ก่อน
บอเบิด
เนาะมันงามดีได้แต่ใส่มือเปิดมาเนาะยางงามได้นี่สีชมพูเด้อชมพูชมพูเด้อล่ะเด้อ
ได้ค่ะได้
ฝากผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนะคะลูกๆหลานๆนะคะได้กด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะกดคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ยุทธเมืองสุรินทร์ของเรานะคะ
หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวให้น้องไปเอาเยลลี่นะถ้าใครไม่ได้ไปรอเอาเยลลี่กับคุณครูนะ โอเคไหม
เอาเข้าระบบประเทศนี่
เอามาน้อยเหรอ
เออ
เปลี่ยนกันเข้ากันออกนะคะใครยังไม่ได้ลงก็ลงนะคะ จะได้ร่วมเล่นสนุกสนานด้วยกันทั้งหมดทุกคนลูก
โอ้หมดแล้วเอาเอง
หมดแล้ว
เออหมดแล้วเดี๋ยวพี่เอามาให้เพิ่มนะ
เหลือกี่คนเหลือกี่คน
เหลือกี่คนเหลือกี่คน
รอก่อนลูกรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวรอบหน้าท่านเอามาแจกใหม่
เออ
เอาทุกคนพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ขอบคุณนะคะหวังว่าจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ท่านจะเดินทางมาหา
ขอบคุณค่ะ
ไป
เราเนาะเพราะว่า
เออแค่นึงอ่ะ
ขอเรียนแจ้งให้ได้ผู้มอบเหรียญนะคะให้เด็กๆของเราแป๊บนึงเนาะพอ
แม่ครับพูดอะไรที่แย่ไปก่อน ครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านมอบเหรียญสักแป๊บนึง
แต่
ค่ะแม่กับเพื่อนนั่นแหละแม่เพื่อนนั่นเหรอ
ว่าแต่ว่าเสือมันมีอยู่10รางวัลอยากให้แบบว่าน้องที่ได้อันดับหนึ่งไหมครับ
ที่หนึ่ง
ประเภทเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวคุณครูรัตมน
ที่แบ่งกันประมาณไหนเพราะว่ามันมี10รางวัลนะครับ
เพิ่นว่าเสือนี่มี10รางวัล
แม่
เพิ่นก็อยากให้ถึงเด็กเลยลำดับหนึ่งของอะไร
อยากให้พิเศษพิเศษนะ แม่ไหนพิเศษสำหรับน้องๆนะ เออ
เดี๋ยวเราจะคัดให้
ได้
ตัวเล็กๆแต่ใส่ไม่ได้
แม่ครับ
แม่นค่ะ
ที่จะให้
แม่นค่ะ
ได้ครับ
แม่นค่ะ
แม่ค่ะ
จะขอความอนุเคราะห์มอบเหรียญรางวัลก่อน
อ๋อ ได้
เชิญค่ะเชิญค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมบอกให้
เชิญค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะได้รับเกียรติจากคุณยุทธเมืองสุรินทร์นะคะท่านก็เป็นผู้อุปถัมภ์โรงเรียนอีกท่านหนึ่งนะแต่งตำแหน่งให้เลยในตำแหน่งผู้อุปถัมภ์โรงเรียนนะคะท่านให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลให้เรานะคะรายการต่อไปนะคะวิ่ง100 เมตรไม่เกิน10 ปีหญิงสีที่1สีเขียวมีนาที่2สีส้มออมสินที่3สีส้มต้นกล้าค่ะเขียวส้มส้มค่ะเขียวส้มส้มนะคะ
เขียวส้มส้มเขียวที่หนึ่งลูก
เขียวส้มส้มนะคะ เขียวมีนาส้มออมสินส้มต้นกล้านะคะ
เอาแม่คดาไปคืนส้มออมสินรับแทน
จัดขึ้นมาเลยค่ะจัดขึ้นมาเลยนะคะ
แล้วก็ใครอีก
เขียวมีนาส้มออมสินส้มต้นข้าวค่ะ
ส้มต้นข้าว เอากระเป๋าออก แต่งตัวให้เรียบ
รายการต่อไปเตรียมตัวเลยนะคะวิ่ง100 เมตรไม่เกิน11 ปีชายนะคะเตรียมตัวเลยนะคะส้มปันแหลมเขียวออมสินเขียวจีโน่นะคะส้มเขียวเขียวนะคะรายการถัดไปนะคะ
จีโน่ลูก จีโน่ออกมา ปันแหลมเหรอใครจีโน่เหรอใคร ออมมาลูก ที่ดาวออมในที่สามเหรอ
ที่หนึ่งเขียวปันแหลมที่สองเขียวส้มปันแหลมเขียวออมสินเขียวจีโน่นะคะ
แหลมเอาเสื้อข้างในดีๆลูกไปรับเหรียญจะได้ถ่ายรูปสวยๆ
ลงฝั่งนี้นะลูกลงฝั่งนี้นะ
กดไลค์ด้วยค่ะยิ้มค่ะยิ้มนะคะ ทองตอนนี้บาทละ9บาทละ6,000 60,000แล้วนะคะท่านสามารถเอาไปขายได้นะคะรายการถัดไปค่ะ ส้มปันแหลมเขียวออมสินเขียวจีโน่ค่ะ11วิ่ง100 เมตรไม่เกิน11 ปีชายนะคะรายการถัดไปเตรียมตัวเลยนะคะวิ่ง100 เมตรไม่เกิน11 ปีหญิงนะคะส้มน้ำพริกเขียวมัดเขียวแก้มนะคะส้มน้ำพริกเขียวมัดเขียวแก้มนักกีฬาไม่อยู่จัดตัวแทนมาเลยนะคะ เอาคุณกู้แล้วเหรอบอก ผลการแข่งขันนะคะคู่หยุดโลกฟุตบอลนะคะ ชนะเลิศได้แก่ เยาวชนม.ปลาย4ม.ต้น1นะคะเชิญรับมอบของรางวัลที่กองอำนวยการได้เลยนะคะ รายการถัดจากนี้นะคะวิ่ง100 เมตรไม่เกิน12 ปีชายที่1ส้มเบนเทน2เขียวน้ำมนต์3ส้มไนท์นะคะ
น้ำมนต์ไหน
ไปลูกไปน้ำมนต์เตรียมตัวไว้เตรียมตัวไว้
น้ำมนต์
ส้มเขียวส้มค่ะ
ไปขึ้นลูกวางลงฝั่งนี้นะคะลูกลงฝั่งนี้
รายการถัดไปนะคะวิ่ง100 เมตรไม่เกิน12 ปีหญิงนะคะ ที่1ส้มดวงดาวที่2เขียวฟ้าใสที่3ส้มเชิ้ตนะคะ เตรียมตัวไว้เลยนะคะ ขอเชิญเยาวชนทั้งสองทีมนะคะรับของรางวัลนะคะ เป็นน้ำหวานนะคะเอาไปดื่มให้ชื่นใจนะคะขอเรียนเชิญท่านพี่ไอ้บุญมีนะคะข้าวปุ้นดีข้าวปุ้นเด่นเน้นข้าวปุ้นข้าวปุ้นหนานุ่มเหนียวหนึบนะคะขอเชิญมอบรางวัลเพื่อเป็นสินน้ำใจเพื่อเป็นน้ำใจแก่นักกีฬาของเรานะคะบุญมีต้านน้ำแกงน้ำแกงจะไหวไหมแต่บุญมียังอยู่นะคะบุญมีสู้ๆนะคะ
มานี่แหละ นี่แหละ น้องมีนาจะมาร้องเพลงให้ฟังนะคะ
เด้งถ่ายเลย มันจะอาย เขาจะไปบอกมันว่า เฮ้ย มีนา ร้องเพลงให้เพื่อนฟังหน่อยนะมีนา เดี๋ยวให้มีนาร้อง ร้องช่วยกันด้วยนะ ร้องช่วยกันด้วยนะ
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์ ไอ้ได้เห็นก็ต้องอยากกิน โคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้น จะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์ ถ้าได้กินก็คงจะฟิน โคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้น สั่งในตะกร้าถ้าหนูอยากกิน
ให้หมด เยี่ยมเลยครับ